มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อนี่ นี่ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า กินข้าวเพลข้าวเที่ยงมาเด้อ
นั่ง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 เฮ้นั่งเฮ้
<laughs> บรรยากาศโอ้เป็นตาแซ่บ อ่ากิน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 
นั่งเต็มนั่งเต็มเข้าเข้าเข้า
อ่าเขาถ่ายชงให้เขาก่อน <laughs>
ต้องหาบักนูเบิ้ล
เออ แกงหน่อไม้แซ่บๆมันฮ้อนมาเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศ
บรรยากาศได้ฟิว
เออมาเด้อ กินข้าวเพลนะก็ ขึ้นแต่เวียกแต่งานพี่น้องเลยมาเด้อกินข้าวกินน้ำเอากินกิน
ไล่สดอย่างเดียวนะ
เออถ่ายชงให้เขาก่อนให้ ให้เขาอื่นน้ำลายน้ำหน้าทางหน้าหา แป้งแซ่บบ่บอกแม่มึงดู <laughs> เออแม่แม่มึงกินข้าว เอากิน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  ลงมือลงมือ
ลงมาได้บ้านแซ่บได้บ้านเลย
จักปีได้เลย แต่ว่าบ่ได้น้ำหมูก็บ่จักแล้ว <laughs> อิ่มแล้วพี่น้องอิ่มแล้วนี่กำลังแซ่บ อ้าว ป้าดอก อ้าว จะเป็นนายเขากล้อง ไปเบิ่งเด้ออยู่ Facebook YouTube <laughs> เห็นหมดเก่าแล้วเนาะ แซ่บบ่ชิง อ้าว เจ้าว่าแกงหัวแงกๆแงกๆเออ ต้มเป็ดแกงหน่อไม้โอ้แซ่บคัก กินหลายคนมันสิมันแซ่บนะ <laughs> ยกไปยกมาติบเก่าเลย ไผก็พบติบเข่าติบเดียวเลยเนาะโอ้ โอ้ เออเอารถจักรเมื่อยเปล่า เออถ้ามื้อแลงขี่รถตัวนี้ละเมื่อ
ยังด้วยนี่